สวัสดีค่ะพวกเราว่างยันว่างสวัสดีค่ะเมียวค่ะสวัสดีค่ะโบค่ะสวัสดีครับดอนครับฟ้าค่ะวันนี้เราจะมาเรียกมีของวงอะไรคะโบวันนี้จะมาเรียกเพลงควีนดอมของวงเลดเบลเวดคะ่ะที่เพิ่งคัมแบ็กมายังไม่ได้ดูเลยเขาก็ยังไม่ได้ดู เราไปดูกันเลยไหม <Okay. S 1> โอเคดูถ้ามอไอพอตสวยสวยมากตาสองสี

ดูสวยมากเจริงสวยไหมต่างเอกมั้งพระจันนี่สวยะนะเน สวยมากสวยดีจริงสวยมากมีแบบเป็นเพลงที่ไม่ได้ดีหลายเพลงรวมกันเพลงเดียวเป็นเพลงที่สวยทังเพลงสวยมากสวยทุกคนชอบสวยใช่ทชอบสว่าเป็นเกี่ยวกับแบบเมจิกไหมเม็ดมลเมจิก เพลงก็ดีอ่ะแบบฟังเพลินเลยคือความหมายมันคือยังไงอ่ะลงท่อไปแล้วแบบฟังปูบฟังลงท่อไม่คุ้นชินทัตอเนี้ยเรามาแบบดูแบบชดตๆได้ไหมโอเคจริงชอบแบบเออตาสวยมากดูเป็นเจ้าหญิงทุกคนเลยใช่จริงจริงก็แบบมีหายตัวอันนี้เป็น ็นเอ็มีอหลังจากที่ไอรีนรักษาตัวเสร็จใช่ป่ะไซโคลเราก็มาอันนี้ใช่ป่ะไซโคแล้วก็ใช่หลังจากที่วันดีเวนดี้เกิดอุบัติเหตุก็นานเหมือนกันนะจริงนานเก่งนะเวนดี้ก็เก่งที่แบบกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมแล้วมีความแบบหายตัวแบบเข้ามาเลยนะแบบ รวบออกมาทั้เทียนว้าแบะว้าแบะเออก็สำหรับเอวินี่ก็ประมาณนี้เราวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย